กลายเป็นประเด็นสุดฮือฮาแชร์ว่อนไปทั่วโลกออนไลน์เมื่อเฟซบุ๊กแม่สื่อแม่ชักได้โพสต์ภาพหนุ่มหน้าตาดีนามว่าเก่งวัย 34 ปี รับราชการตำรวจ ติดต่อมาให้ช่วยหาคู่หาสาวรู้ใจ พร้อมเผยถึงนิสัยใจคอและสเปคสาวที่ชอบ แต่ที่ได้รับความสนใจและฮือฮายิ่งกว่า คือชาวเน็ตต่างตกตะลึงกับใบหน้าวัย 34 ปีของหนุ่มรายนี้ครับ ที่ดูหน้าเด็กมากๆ จนแอดมินเพจแม่สื่อแม่ชัก ต้องขอเคล็ดลับมาให้ฟังกัน ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่า ผมใช้สมูทอีครับ แต่ว่า 2-3 วันทาครั้งเดียวครับ ส่วนใหญ่จะดูแลสุขภาพมากกว่านะครับ เช่นการทานอาหาร ออกกำลังกาย ปรับอารมณ์ความคิด โดยแอดมินเพจแม่สื่อแม่ชัก ตอบกลับไปว่า 555 นั้นเป็นที่ DNA แล้วมั้งคะเนี่ย นี่โบกวันละ 4-5 ตัวยังไม่ได้ครึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ